ยังไงกันหนาออเจ้า แชร์สนั่นคนเห็นโป๊ป ธนวรรธน์ไปส่งเบลล่าราณี สถานที่ปฏิบัติธรรม แห่แชร์สนั่น คนตาดีเห็นพระเอกหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ไปส่งเบลล่าราณีที่สถานที่ปฏิบัติธรรม แฟนคลับลุ้นแอบเชียร์ขาดใจ กระแสคู่จิ้นกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ละครพรหมลิขิตออนแอร์มาได้ระยะหนึ่งแล้ว สำหรับคู่พระนางโป๊ป ธนวรรธน์และเบลล่าราณี เพราะเคมีที่เข้ากัน บวกกับความน่ารักของทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกัน งานนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับฟินกระจาย เชียร์ให้ทั้งสองคนเป็นคู่จริง เพราะสถานะหัวใจของโป๊ปและเบลล่านั้นโสดด้วยกันทั้งคู่และล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างกรี๊ดกันสนั่น เมื่อมีอเจ้าชาวเน็ตได้มีการบอกเล่าผ่านทางคอมเมนต์ว่า เห็นพระเอกหนุ่มโป๊ป ธนวรรธน์ขับรถมาส่งเบลล่าราณีถึงสถานปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชัยภูมิ โดยในคอมเมนต์ได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า พี่โป๊ปเพิ่งไปส่งน้องเบล ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดชัยภูมิ วัดป่าเมตตาคีรี ขณะที่ทางด้านเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด โพสต์ภาพได้พร้อมเขียนแคปชั่นว่า พี่น้องกัลยาณมิตรขับรถส่งกันไปปฏิบัติธรรมไม่ได้หรือไงฮะ ซึ่งงานนี้เรียกได้ว่า แฮชแท็ก โป๊ปเบลล่า ออกมาเล่นแบบติดเทอร์โบอีกแล้ว แฟนคลับต่างคอมเมนต์กันสนั่นกันอย่างมากมาย